มากันอีกแล้วพี่ต้น
แน่นอน
กับรายการ Watch Battle จะเป็นตัวไหนมา Battle กันครับ
อันนี้เป็นตัวคลาสสิกสมัยช่วง peak เป็น iconic ของแบรนด์ดังทั้งคู่คือ AP 15202 กับ
Patek 5711/1A นะที่เป็นสายเหล็ก
5711/1A ใช่ ก็คือเป็นสายเหล็กทั้งคู่นะครับ เป็น iconic ทั้งคู่ เราเอานาฬิกา 2 เรือนนี้มาเปรียบเทียบเหตุผล เพราะว่า 1 คือเป็น iconic ของแบรนด์ 2 คือเป็นนาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันมาเทียบกันก็คือแข่งกันเรื่องความบาง
ทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกัน
ใช่ คนดีไซน์ก็คนเดียวกัน
คนเดียวกันเขาคือ <laughs> ท่านมหาเทพเจอรัลเจนต้าของเรานี่เอง
มหาเทพ ใช่ก็คือเป็นคนที่ดีไซน์มา
ใช่ดีไซน์ออกมาคนเดียวกันเลย
คนเดียวกัน
แต่ว่ามีความเป็น branding ของแต่ละตัวใช่
character ไม่เหมือนกัน ก็เลยเอามาเทียบให้ดูวันนี้พอยแรกนิวราคาออกช็อปพอๆกันครับ
สูสีกันเลยนะ
สูสีครับ
อยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาท
900,000 กว่าบาท เพราะว่ามัน discon ไปแล้วทั้งคู่
ใช่ discon ทั้งคู่ครับ
ราคาที่เราคุยกันในเทปนี้จะเป็นราคาออกช็อป 2-3 ปีที่แล้ว ก็คือจะเท่าๆกันก็คือ 900,000 กว่าบาทตัว
แล้วราคา resale ล่ะ
ราคา resale
<laughs>
<laughs> ตัว Patek เนี่ยเคยไปเท่าไหร่
Patek นี่ตอน peak ช่วงที่
peak สุดๆวัยรุ่นคริปโตเลย
peak วัยรุ่นคริปโตนะ 5 ล้านกว่า
5 ล้านกว่า ตอนนั้นมันประกาศ discon พอดี
ใช่ แล้วก็เลยพุ่ง
5711 ในปี 2021 5 ล้านกว่าบาท
ใช่
AP สูงสุดอยู่ที่ 4 ล้าน X 4 ล้านกว่าบาท
ใกล้ๆกันเหมือนกันนะ
แต่ก็ยังแพ้อยู่ AP ยังแพ้อยู่ครับ
แต่ก็ยัง ตามอยู่นิดหน่อยณราคาปัจจุบันล่ะ
<coughs> AP จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านนิดหน่อยครับ
อ๋อ4 ล้านกว่ามาเหลือ2 ล้านนิดหน่อย Patek นี่จาก5
ใช่
ล้านกว่าตอนนี้แถวแถว3
เหลือ
ล้าน
3 ล้านกลาง 5711 น่าจะอยู่ประมาณนี้
ใช่ 3ล้านกว่า
3 ล้านกว่าๆก็น้ำตาไหล
แต่เรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นถ้าใครได้จากช็อปมันก็กำไรทั้งคู่ใครถือมานานแล้วมันก็กำไรหมดแหละ
คือ สุดท้ายผมยังเชื่อว่าราคานาฬิกาจะชนะไฮเดิมทุกครั้งนะครับแต่ใช้เวลาท่านเองใครที่ซื้อมาแพงก็ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันก็มาอ่ะเรามาเปรียบเทียบเรื่องต่อไปวัสดุ
มาเลย จัดเลย AP พี่ไม่ชนะผมง่ายๆวันนี้ถึงผมไม่ได้มาโรเล็กแต่ไม่ได้ชนะง่ายๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็ไม่แน่หรอกมันก็มีจุดที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเราเหนือกว่านี่
เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันเอามา
วัสดุเป็น steel เหมือนกัน
อันนี้ไม่มีอะไรแตกต่าง
นะครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแล้วก็สายก็อันนี้เริ่มแตกต่างแล้วสายของ AP จะเป็นลายขัดนะครับที่เป็นเอกลักษณ์
สายของ AP เนี่ยไม่อยากจะยอมรับนะแต่ว่าด้วยเหลี่ยมคมการเล่นแสงของ
ใช่ไหม
AP อ่ะคือเหนือมาก Patek เขาไม่ได้เล่นแสงเหมือน AP แต่ความเงาและบางของสายเขาอะทำให้ใส่ง่ายมากกว่าในจุดเรื่องสายนะครับของ AP อ่ะข้อจะแข็งกว่า
เหลี่ยมเจ็บ
ข้อจะเหลี่ยมกว่า
ใช่
ถ้า Patek อ่ะข้อเขาจะโค้งและบางจะเข้าข้อมือกว่า
เกือบทุกยี่ห้อเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับขนาดตัวที่Trinity ที่เทียบกันอยู่คือ AP Patek Vacheron เนี่ย Patek ก็ยังดีที่สุดในเรื่องของสายการ
สายดีมากคือถ้าใครได้ลองใส่แล้วคือสายสบายมาก
ใช่ใส่สายสบายมากครับ
แต่สายของ AP จะเป็นแนวแบบสวยอะศิลปะพลิกพลิกพลิกอ๋อพลิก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 ใช่ใช่ใช่
แวบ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 แหมวันนี้ใส่ AP
คนละแบบ มาต่อไปเลย
ฟังก์ชันนะครับก็เป็น3เข็มเหมือนกัน
สามเข็มเหมือนกันอันนี้ก็คือเข็มวิเข็มนาทีเข็มชั่วโมงแล้วก็วันที่
ใช่แต่ว่า AP จะแพ้นะตัวนี้เพราะว่าฟังก์ชัน ตัว 15202 เรื่องวันที่
อือฮึ
AP จะมีปัญหาเรื่องการปรับวันที่จะเป็นการหมุนเวลาแบบให้ผ่านเราจะต้องหมุนเข็มยาวอะครับให้ผ่านเที่ยงคืน
ยังไงครับ อ่าฮะ
ไปที่ตีสองแล้วหมุนกลับมาที่4ทุ่มแล้วก็หมุนไปที่ตีสองใหม่คือมันไม่มีคลิกที่2ของการปรับวันที่ได้
อืม อ่าอ่า อืมก็คือต้อง
แต่ปาเต็กทำได้
สับไปสับมาไปเรื่อย
สับไปสับมาไปเรื่อยๆแต่ว่าในตัวใหม่ของ AP คือ 16202 ทำได้แล้ว
ๆก็คือสับวันที่รันไปเลยปุ๊บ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 
ได้เลยแต่ว่าตัวเก่าเนี่ยทำไม่ได้
quick set ไปเลย อืม
งั้นคนที่ใส่ 15202 ส่วนใหญ่จะขี้เกียจปรับวันที่
ไม่ต้องเสียใจนะครับ
<laughs> น้ำตาไหล อ่ะมาเรื่อง
<laughs> มา
ขนาด
ขนาด
AP อยู่ที่ 39 มิล
พี่ก็เล็กกว่าผมอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นไซส์คลาสสิกนะครับ 39 มิล
<laughs> คือต้องบอกว่า AP 39 มิลส่วนปาเต้ก็40 มิลแต่ตอนใส่ออกมาจริงอะครับเอาจริงๆนะ
AP ดูใหญ่กว่า
AP ดูใหญ่กว่า
AP <laughs> ดูใหญ่กว่า
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยความเหลี่ยมคมสันของเขาอะดูบึกกว่าก็จะดูใหญ่กว่าปาเต้จะดู
ใช่ แมนครับแมนผมแมนกว่า
<laughs> โอ้ได้ทีก็เอาใหญ่
<laughs> มาเรื่องความหนา
ความหนา
นะครับความหนาก็ตัว AP อยู่ที่ 9 มิล 9.8 มิล
9.8 ปาเต็ก 8.3 ครับบางเชียบ ก็คืออย่างที่บอกมันเกี่ยวเนื่องกับความ smooth จากสายมาด้วยตัวเรือนและสายเพราะฉะนั้นมันจะบาง
ใช่
smooth กัน
จริงๆตัว 15202 เนี่ย AP เราใช้คำว่า extra thin แล้วนะ
ก็คือบางแล้วนะ
ก็บางแล้วนะก็ยังได้แค่ 9.8
แต่ปาเต็กไม่ต้องชูอะไรมากยังไงก็บาง
ไม่ต้องชูอะไร ใช่ครับนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ AP เขาไปทำ RD2 ที่เป็น Perpetual Calendar ที่บางสุดที่สุดในโลก
นี่คุณอิจฉาขนาดต้องไปทำบาง
เอาต้องไปขิง ทางนู้น <laughs> ไปขิงทางนู้นคือ Perpetual เทียบ Perpetual แล้ว RAP บางกว่านั่นแหละ
แต่ว่าเมื่อสมัยก่อนยุคแรกๆของ AP อะที่เราเคยเล่าเขาได้รางวัลเรื่องความบางมาตลอดนะ
ใช่ใช่ต้องเล่าให้ฟังว่าความบางเป็นความยาก
ใช่เป็นความยาก
อย่างหนึ่งของการทำนาฬิกาถือเป็นหนึ่งใน
ใช่ครับ
complication ครับ
อือฮึ
ของการทำนาฬิกานะครับดังนั้นการทำเรื่องนาฬิกาบางเป็นการแข่งกันในอุตสาหกรรมนาฬิกา
วันนี้เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์ล่ะ
มันมาแล้วไงมันมาแล้วคราวนี้มาเรื่องกันน้ำครับกัน
โอเค กันน้ำ
น้ำของ
ให้พูดก่อนเลยครับให้พูดก่อนเลยครับ
50 เมตรครับ
50 เมตรต้องบอกว่า50 เมตรไม่ได้น้อยเพราะว่าพื้นฐานทั่วไปอยู่ที่30 เมตร
เราคงไม่ใส่ extra thin ไปดำน้ำ
เพียงแต่ว่าปาเต็ก5711เนี่ยกันได้120 เมตรครับ
น้ำตาไหล
วันนี้พี่ไม่ชนะผมง่ายๆ
<laughs> แล้วก็เอามาหัวข้อต่อไปนะครับปีที่ผลิตเขาเริ่มพอๆกัน
ปีที่ผลิต เริ่มพอๆกัน
คือในปี 2012 แล้วก็เลิกพอๆกันด้วย
เลิกพอๆกัน
ในช่วงปี 2021-22
เรียกได้ว่า2ตัวเนี้ยเป็นคู่แข่งกันมาตลอดเลยแหละ
จำตอนที่ประกาศ discon ได้โคตรมันเลยก็คือปาเต็กเริ่มก่อนในเดือนกุมภาตอนที่ประกาศ discon 5711 นะ
อ่าฮะ
แล้วก็ AP ประกาศ dis ตอนเมษาในปีเดียวกัน
และเป็นช่วงที่นาฬิกาพีคๆด้วย
ก็2ตัวนี้แหละมาลากให้ peak เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย5711 วิ่งจาก3ล้านไปที่5ล้านครับหลังจากประกาศ
ใช่ครับ
discon AP ก็ตามขึ้นไปติดๆที่4 ล้านกว่าใช่ก็ผม
4 ล้านกว่า
ซื้อ 15202 แต่ 900,000 อ่ะ
ใช่เมื่อก่อน 5711 ก็ไม่ได้ถึงล้านก็
1.2 ล้านตอนนั้น
มีตอนต่ำล้านก็มี
ตอนที่ AP ตัว 15202 ประมาณล้านหนึ่งอ่ะ 571 ประมาณ1.6 ล้าน
เหนือกว่านิดๆตลอดแหละ
น้ำตาไหลน้อง เอาว่าจริง ๆ แล้ว 15202 ในราคา resale ยังไม่เคยชนะ 5711 เลยสักครั้งครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะถึงเราจะมา battle กันแบบเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ character ของคนใส่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ AP ขิงได้อย่างแน่นอนคือหน้าปัด
อืม
หน้าปัดเนี่ยของ AP เป็น guilloché ที่เรียกชื่อว่า
อ่าฮะ
tapisserie ไม่รู้อ่านออกถูกหรือเปล่านะครับ แต่มันก็ประมาณนี้
ก็คือเป็นทรงพีระมิด
เป็นพีระมิดลายขัดนะครับ
อ่า
ซึ่งค่อนข้างยากแล้วเป็นหน้าปัดของ AP เนี่ยมันเป็นหน้าปัด in-house ที่ AP เขาทำเอง เขาไม่ได้จ้างผลิต
อืม
แต่ปาเต็กจ้างผลิตนะครับปาเต็กจ้างผลิตนะครับ จ้างผลิตนะครับ ตัว 5711 อันนี้ขิงได้เลย
โอ้โห
<laughs> ขิงได้อย่างแน่นอน
มาอย่างนี้สะเทือนใจเลย
<laughs> ขิงได้อย่างแน่นอน
โอ้นี่เตรียมมาใส่ตอนสุดท้ายเลยปะเนี่ย
เอาแน่นอนแน่นอน
โอ้ยมันเราโหดจังพอเข้า AP โอ้โหดจังเลย
<laughs> สำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่เป็น iconic เนี่ยผมว่าเทปนี้ตัวเปรียบเทียบนี้จะชัดเจนก็คือ
อือหือ อืม
เรื่องราคา resale เนี่ยต้องยอมปาเต็กเขาเลยนะครับ แต่เรื่อง character กับเรื่องรายละเอียดที่เป็น homey ของนาฬิกาเล็กน้อยๆเนี่ย AP เหมือนจะดีกว่านิด
อืม จริงๆหน้าปัดปาเต็กเขาก็มีลาย layer ของเขานะ
ๆใช่แต่เขาจ้างผลิตนี่
โอ้
เขาจ้างผลิต AP ทำเอง
จบเลยได้ไหมเทปนี้จบเลยนะ ถือว่าแล้วแต่ character ของคนชอบเลย
ใช่
ชอบอันไหนเอาแบบนั้นจริงๆแล้วสูสีกันแทบทุกอย่าง
ใช่
สองเรื่องนี้
ถ้าเอาให้ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์นิยม ความนิยม ราคา resale เนี่ย ใส่สบายเนี่ย อยู่ที่ 5711 ถ้าชอบแบบแข็งแรงบึกบึน หน้าปัดเป็นเอกลักษณ์ นาฬิกาวิบวับลายขัดสวยก็ไปทาง AP แล้วสุดท้ายนิวว่าการทำกำไร
อืม ในมุมลงทุน
นิวว่าตัวไหนจะไปได้มากกว่ากัน
คือปาเต็กเนี่ยสิ่งที่คนพูดกันมาตลอดอะคือเขาเป็นแบรนด์ที่แบบราคา
ราคาแรงถูก
ขึ้นแรงลงแรงแต่ตอนขึ้นมันขึ้นแรงอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นนาฬิกาที่คนลงทุนเยอะ
ถูก จริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย นาฬิการถไฟเหาะจริงๆ
อืม
ซึ่งมันเกิดจากนโยบายของแบรนด์ที่ดูแลเรื่อง resale ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก
อืม
การที่เขามีตัวแทนที่เขามีความหลากหลายในเรื่องของการซื้อตัวแถมซื้อตัวพ่วง
อืมซื้อเหล้าแถมเบียร์เหรอ
<laughs> ก็จะทำให้ราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างปาเต็กเนี่ยค่อนข้างแข็งกว่า
อืม
AP จะเป็นตัว AP ขายเองเลยก็จะเป็นราคาออกช็อปตอนนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม แต่คือเขาผลิตน้อยไง
ก็ผลิตน้อยทั้งคู่แหละ
ผลิตน้อยหน่อย
คือต้องบอกงี้ production ของปาเต็กเนี่ยเคลมว่าประมาณ 8-9 หมื่นเรือน
อือหือ
AP อยู่ที่ 6-7 หมื่นเรือนแต่น้ำหนักในการทำเนี่ยคือปาเต็กเนี่ยรุ่นมันเยอะกว่า
อืม อือหือ
รุ่นที่ผลิตเยอะกว่า
รุ่นเยอะก็คือแชร์ไป
มันเลยแชร์ทำให้ตัว Nautilus เนี่ยมันไม่เยอะ
อือหือ
แต่ AP มันมีแค่โค้ดกับ Royal Oak แล้วก็ Offshore มี 3 ลายผลิตเอง
อือหือ
ตัว AP มันเลยดูเยอะกว่าในตลาดทั้งที่ผลิตน้อยกว่านะก็ประมาณนี้เทปนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
ดูเยอะกว่า ครับ
Daisy May Home Cafe ที่ซอยเอกมัย
อืม
22 นะครับ เป็นร้านน่ารักน่ารักอาหารสไตล์ homey
อืม
เป็นEnglish breakfast ที่เสิร์ฟแบบ all day
แล้วอร่อยด้วยคือโฮมี่อ่ะ
อร่อยมาก เออ
ข้อดีคือเครื่องเยอะอ่ะ
ใช่ เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะแบบพิซซ่านี่คือแบบเครื่องหนาๆเลย
แน่น เค้กที่นี่ก็ทำเองนะ
เอาเหรอ
ใช่ เจ้าของทำเองชื่อคุณแยมนะครับ เป็นพี่สาวที่น่ารักเค้กอร่อยมาก
แต่ตอนเขาพูดถึงพี่ต้นมันไม่ได้พูดว่าพี่ต้นน่ารักนะ
ใจเย็นใจเย็น <laughs> พี่ไปอาศัยเขาเยอะสมัยก่อน
โอเควันนี้
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่จะเลือกนาฬิกา
ครับ
Iconic มาเป็นของตัวเอง
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกเลยคืออยากรู้รุ่นไหนที่แบบตัดสินใจไม่ถูกลองบอกเรา
ก็มาเดี๋ยวเรารีบทำเทปให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ถ้าแบบมันตัดสินใจไม่ถูกจริงๆ2เรือนเนี้ยตัดสินใจไม่ถูกเลย3เรือนก็ได้เดี๋ยวเราจะลอง
ก็ซื้อหมดเลย
โอ้โห
<laughs> เวลาทำใจอะไรก็ไม่ได้ก็ซื้อหมดเลยไม่ต้องคิด
เจ้าสัว ท่านเจ้าสัวอีกแล้ว
<laughs> ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าแต่ละเรือนมันมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน
โอเค เพราะว่าที่ Watchmania เขามีขายครับเขาเลยให้ซื้อ
ใช่ครับเราหาได้ทุกรุ่นฮะ <laughs> ที่ราคาดี
ปิดเทปบังหน้าอีกแล้วปิดเทปขายของตอนปิดตลอดเลย
ครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ